ค่ะพี่ธีรยุทธ์คะอย่างล่าสุดมีรายงานจากอัยการสูงสุดออกมาว่าจะไม่รับทำคดีกรณีที่พี่ธีรยุทธ์เป็นคนร้องว่าพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณล้มล้างการปกครองมันเป็นไปตามที่พี่ธีรยุทธ์คาดหมายไว้ก่อนหน้านี้ไหมคะ
ผมคาดหมายจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ขณะทำคำร้องแล้ว ขณะเริ่มเขียนแล้วก็คิดแล้ว เพราะว่ามันมีประสบการณ์มาจากกรณีที่เราเคยร้องกรณีก้าวไกลกับคุณพิธาเนี่ย ในคราวนั้นเนี่ยทางท่านอัยการสูงสุดคณะทำงานของท่านเนี่ยก็เชิญไปให้ถ้อยคำเช่นเดียวกันนะ ทีนี้การจับใจความจากคำพูดของท่านอัยการหรือคณะทำงานท่านที่ สอบถามเนี่ยเราก็จับใจความได้ว่าท่านยังติดยึด การกระทำการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 อยู่หรือ 116 เนี่ยนะฮะ ทีนี้ประมวลกฎหมายอาญาที่พูดถึงเนี่ยเนื่องจากว่าด้วยความที่เรามีประสบการณ์ด้านการเป็นทนายความมาเนี่ยเรารู้ว่าพนักงานอัยการเนี่ยมีความรู้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษเกี่ยวกับกฎหมายหรือว่าพระราชบัญญัติที่มีการกระทำการอันจะต้องถูกลงโทษทางอาญาเป็นพิเศษนะมีความเชี่ยวชาญมากด้านนั้นเนี่ยท่านจะมองกรณี เนี้ยว่า จะเข้าข่ายลักษณะคล้ายคลึงกับมาตรา 113 ซึ่งว่าด้วยเรื่องการล้มล้าง การปกครองหรือว่าซึ่งในบทมาตราดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีสิ่งหนึ่งก็คือ มีการก่อการแล้วก็มีการใช้กำลังที่เตรียมพร้อมที่จะทำการประทุษร้าย ไม่ว่าจะเข้าไปยึดเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศด้านใดด้านหนึ่งนะครับซึ่งท่านก็มุ่งที่จะเห็นการกระทำการที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมีลักษณะเชิงอาญา พื้นฐานท่านจะเป็นอย่างนั้นผมก็คาดเดาได้ตั้งแต่การทำคำร้องแล้วว่า เชื่อว่าท่านก็จะมองประเด็นอย่างนี้ งั้นการที่เราไปร้องว่า พรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณเนี่ยกระทำการอาจจะเป็นการซ้อกร่อนหรือบ่อนทำลาย ระบอบการปกครองของเราหรือไม่ทำลายพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่หรือทำลายระบบ พรรคการเมืองหรือไม่เนี่ย มันก็เลย ต้องไปดูว่า มันไม่มีกลุ่มก้อนที่จะไปกระทำการ มันก็ไม่เข้าเชิงอาญา พอไม่เข้าเชิงอาญา เราก็พยายามจะต้องสื่อความไปให้ทางท่านอัยการเห็นให้ได้ว่า สิ่งที่เขากำลังทำการอยู่เนี่ยมันเป็นเชิงนโยบายเป็นการใช้คำพูดเป็นการปลุกระดมทางความรู้สึกนึกคิดเป็นการหล่อหลอมกันไปทางลักษณะนั้นเนี่ยซึ่งมันเป็นการยากที่จะทำให้ทางท่านอัยการเนี่ยมองเห็น แต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะเห็นผมเชื่ออย่างนั้นตั้งแต่ขณะวินาทีที่เขียนคำร้องอยู่นะเราเชื่ออย่างนั้น งั้นจึงไม่ได้เกินความคาดหมายครับ
แสดงว่าอัยการสูงสุดเนี่ยการตีความว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องเนี่ยอัยการสูงสุดอาจจะมีหลักเกณฑ์ที่แตกต่างจากศาลรัฐธรรมนูญที่พี่ธีรยุทธ์คิดเอาไว้ก่อนหน้านั้นเพราะว่าอัยการสูงสุดเนี่ยต้องมีพฤติการที่เรียกว่าให้เห็นชัดเจนเป็นกลุ่มเป็นก้อน ที่ล้มล้างการปกครองจริงๆ
ใช่ครับใช่ หรืออย่างข่าว ก้าวไกลเนี่ยนะฮะผมก็ทำคำร้อง ไปที่กกต.นะฮะ กกต.ก็ตีตกมีหนังสือตอบมาด้วยว่าตีตก ขนาดว่านั่นพฤติกรรมมาเห็นทั่วไปหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะกกต.ยังตีตกนะเราร้องไปแค่หมวดว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองนะฮะ ซึ่งเรายังไม่ใช่ยังไม่ได้ใช้คำว่า ถึงขั้นล้มล้างนะแค่ปฏิปักษ์นะพอถึงศาลรัฐธรรมนูญเห็นไหมฮะศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ากระทำการของเขาเหล่านี้ มันเกินเลยกว่าคำว่าปฏิปักษ์แล้วเพราะมันถึงขั้นล้มล้างแล้ว งั้นการที่มีผู้มาร้องว่าการที่กกต.ทำคำร้องยุบก้าวไกลว่ามีข้อที่1ล้มล้างข้อที่2เป็นปฏิปักษ์เนี่ยท่านบอกว่าเมื่อเข้าล้มล้างแล้วปฏิปักษ์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองไม่จำต้องวินิจฉัยต่อไปอีกว่ามันปฏิปักษ์ไหม เพราะได้วินิจฉัยแล้วว่าเป็นการล้มล้างเนี่ยเห็นไหมฮะ เพราะว่าสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านเห็นนะก็คือ นโยบายหรือเจตนาที่ศาลใช้คำว่าเจตนาอันซ่อนอยู่ ท่าน การตรวจสอบของท่านคือการตรวจสอบลงไปให้เห็นเจตนาที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วท่านก็เผยมันขึ้นให้เห็น เป็นอย่างนั้นนะเช่นเดียวกัน กรณีของคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างผมก็ร้องไปตามบริบทที่เราเห็นนะฮะ ปั๊บพอร้องไปตรงนี้สิ่งที่ศาลจะต้องลงตรวจสอบก็คือเจตนาที่เขาซ่อนอยู่นะมันคืออะไร คุณทักษิณ ได้กลับไปพักอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยก็มีผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านเห็นไหมฮะมาหา และข่าวเรื่อง การจะเจรจาเรื่องเขตทับซ้อนก็เกิดขึ้นในทันที แล้วนายก คุณแพทองธารณขณะนั้นเนี่ยท่านยังไม่ได้เป็นนายกเนี่ยแต่ท่านก็พาคณะ เดินทางไปที่กัมพูชาใช่ไหมเห็นไหมแล้วก็ไปคุยตรงนั้นอีก เสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณทักษิณก็มาขึ้นโพเดียมที่ แสดงวิสัยทัศน์ก็พูดถึงเขตทับซ้อนอีก เสร็จแล้วที่สุดก็กลายไปเป็นนโยบายที่พูด แสดงเป็นนโยบายของรัฐบาลโดยลูกสาวซึ่งคือคุณแพทองธารซึ่งเป็นนายกณปัจจุบันนี้เห็นไหมฮะ งั้นศาลจะต้องตรวจลงไปให้เห็นว่าแล้วมันเจตนาอะไรที่มันซ่อนอยู่อ่ะ เพราะผมบอกแล้วว่าเจตนาที่เขาซ่อนอยู่คือเจตนาที่จะกระทำการเป็นการซ้อกร่อนบ่อนทำลาย ท่านก็จะต้องลงไปตรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหมจริงไหม
ค่ะ แสดงว่าพี่ธีรยุทธมองว่าการที่อัยการสูงสุดนะไม่ได้รับคำร้องกรณีที่พี่ธีรยุทธร้องไปเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับคำร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาในช่วงวันศุกร์นี้ใช่ไหมคะ
ที่ไม่ส่งผลกระทบเลยเนี่ยอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่าเราได้คาดการไว้แล้วเนี่ย ในคำร้องที่เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจึงได้เขียนเรื่องนี้ลงไปด้วยว่า ตามที่ศาลได้เคยวินิจฉัยไว้ในคดี ล้มล้างของคุณพิธาและก้าวไกลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า รัฐธรรมนูญมาตรา 49 กำหนดหน้าที่และอำนาจ ให้ศาลรัฐธรรมนูญต้องตรวจสอบการกระทำของบุคคล ที่ อาจจะเข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ย โดยไม่ได้ยกเว้นว่าการกระทำใดที่ศาลไม่อาจตรวจสอบได้ไว้เป็นการเฉพาะ เรายกประโยคนี้ขึ้นไปเพื่อให้ศาล รู้ว่าท่านเคยวินิจฉัยไว้อย่างนี้นะ รัฐธรรมนูญมาตรา 211 เนี่ยก็บอกแล้วว่า คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ได้วินิจฉัยไว้เนี่ยย่อมผูกพันศาล แล้วท่านก็ไปพูดไว้ในคดีที่ ยุบพรรคก้าวไกลว่า เมื่อศาลได้วินิจฉัยไว้ในคดี ของคุณธีรยุทธ์ไว้แล้วเนี่ยศาลจำต้องผูกพันตามคำวินิจฉัยเดิมนั้นด้วย หลักคำวินิจฉัยในคดีของคุณธีรยุทธ์ในคราวนั้นจึงเป็นหลักฐานอันควรเชื่อว่า พรรคผู้ถูกร้องเนี่ยได้กระทำการอันเข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองจึงผูกพันมาดังนั้นคำวินิจฉัยที่พูดถึงเนี่ยจึงผูกพันณขณะนี้ว่า รัฐธรรมนูญมาตรา 49 กำหนดหน้าที่และอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญต้องลงตรวจสอบตามที่มีผู้ร้องนะ กำหนดนะกำหนดเป็นอำนาจหน้าที่ของท่านนะ งั้นเมื่อเป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องทำหน้าที่โดยอำนาจที่รัฐธรรมนูญได้ให้ไว้ ท่านจึงต้องทำท่านอย่างแรกคือท่านต้องรับคำร้องฮะ แล้วจะไปตรวจสอบแล้วเป็นผลเป็นยังไงในภายหลังเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ชั้นต้นเนี่ยอันนี้เราก็มาดูว่า ถ้า ในการตรวจรับคำร้องให้ท่านทำท่านจะตรวจอะไรบ้างหนึ่ง ผู้ร้องมีตัวตนไหม มีการกลั่นแกล้งไหม ในการกลั่นแกล้งไหมเนี่ยสังเกตนะฮะ สังเกตนะทันทีที่ผม ออกข่าวไปว่ายื่นแล้วนะ เห็นไหมฮะจะมีการโจมตีเข้ามาทันทีจากฝ่ายตรงข้ามอ๋อเนี่ยเพราะว่า เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ใช่ไหมเพราะคุณอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างงู้นเพราะคนคนนั้นเขามาพูดอย่างนี้เห็นไหมฮะเขาโจมตีอยู่แค่เรื่องเดียว ว่าเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองมันเป็นคำร้องที่เกี่ยวเนื่องกับเพื่อการทำลายกันทางการเมืองใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเขากำลังบอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองเห็นไหม งั้นเมื่อที่นี่ผมหน้าที่ของผมคือผมรู้ว่ามันจะต้องมีการตีเข้ามาลักษณะนี้เราทำหน้าที่อย่างเดียวคือเฉยนิ่งปล่อยเขา พอเราปล่อยเห็นไหมช่วงนี้จะเริ่มเงียบ เพราะอะไรอ่ะเพราะ ประชาชนทั้งประเทศไม่เชื่อ ว่าคำร้องนี้ มันจะแฝงด้วยพลังทางการเมืองอยู่ เพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นประชาชนแล้วถามว่า ลองดูเพราะว่าประชาชนเนี่ยท่านก็ตรวจลงไปในเนื้อหาคำร้องตามที่สำนักข่าวทุกสำนักท่านได้พยายามขยายความกันอยู่นะฮะ อย่างชั้น 14 คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติท่านก็ตรวจสอบแล้ว มีพยานหลักฐานมีพยานบุคคลพยานเอกสาร หรือแม้กระทั่งคณะกรรมาธิการชุดคุณโรมเนี่ยท่านก็ เผยแพร่การตรวจสอบของท่านให้ได้ฟังเห็นไหมครับมีข้อสงสัยมากมาย ในคณะกรรมการสิทธิ์ท่านลงตรวจสอบแล้วท่านพูดไว้ชัดว่า มีกระบวนการเอื้อเพื่อให้ผู้ถูกร้องได้พักอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ งั้นแล้วก็มีคำพูดต่อมาว่าการที่จะได้ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยต้องขั้นวิกฤตนะ แต่ก็มาได้ความจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทใช่ไหมฮะแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ก็ ยังมีการสื่อความออกมาจากบิ๊กโจ๊กมั้งฮะที่นั่นว่าท่านก็เคยได้ไปพบ ท่านก็ไม่ได้เห็นว่า ขั้นวิกฤตนี่ งั้นลักษณะเช่นนี้ถ้าท่านไม่ได้วิกฤต แม้แต่เพียงชั่วโมงเดียวนะฮะก็ต้องกลับเรือนจำฮะ ไม่ต้องเป็นวันนะชั่วโมงเดียว ท่านก็ต้องกลับเพราะขาดสิทธิ์จากคำว่าไม่ได้วิกฤตไง งั้นจึงได้เห็นพฤติกรรมจากที่คณะกรรมการสิทธิ์ของชุด คุณโรมเนี่ยว่า โยนกันไปโยนกันมาผู้ที่มาให้ถ้อยคำก็โยนกันไปโยนกันมาไม่ชัดเจน เห็นไหม งั้น คำร้องในประเด็นแรกเนี่ย มีมูลแล้ว มีมูลแล้วมีมูลแล้วเพราะมีหลักฐานเป็นรายงานของคณะกรรมการสิทธิ์มีตัวพยานบุคคลที่เผยแพร่อยู่ใน ต่างๆเนี่ยอย่างท่านเสรีพิสุทธิ์อย่างเงี้ยนะ ท่านก็เป็นผู้ที่มีความน่าเชื่อถือสูง อ่ะทีนี้ประเด็นเรื่องเขตพื้นที่ทับซ้อนเป็นยังไง ก็เป็นผมก็เสนอประเด็นเรื่อง กรณีพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันมีมูลกรณีเป็นการซ้อกร่อนบ่อนทำลายพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์เนื่องจากว่าการ กำหนดเขตอธิปไตยตรงบริเวณนั้นเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงใช้พระราชอำนาจโดยเฉพาะ ตามรัฐธรรมนูญด้วยประกาศเขต งั้นเมื่อใครจะไปและในตัว ประกาศนั้นเนี่ยท่านใช้คำว่าเพื่อให้การแสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ ในอ่าวไทยตรงนั้นเนี่ย การแสวงประโยชน์ตรงนั้นไม่ได้แสวงประโยชน์เพื่อประเทศเพื่อนบ้านนะเป็นการแสวงประโยชน์เพื่อประชาชนคนไทย เพื่อประชาชนชาวไทยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แล้วการที่จะมีคณะรัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐ หรือนายกรัฐมนตรีเนี่ย หรือรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งเนี่ย จะกระทำการใดให้ เสื่อมเสีย ต่อการแสวงประโยชน์เนี่ย ก็ต้องถือว่า เป็นการ ต้องถือว่าเป็นการ กระทำการให้ ไม่รักษาการตามประกาศพระราชอำนาจนั้นเนี่ย แล้วในประกาศเองเนี่ย ผู้รับสนองพระบรมราชโองการชัดเจนว่า คือนายกรัฐมนตรี งั้นคุณแพทองธารเนี่ยณขณะนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ท่านต้องรักษาและพิทักษ์รักษาอธิปไตยและทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดตรงนั้นเนี่ยเพื่อปวงชนชาวไทยและเพื่อประเทศไทย โดยเฉพาะเป็นอาณาเขตอธิปไตยของไทยก็คือแผ่นดินไทยดีๆเนี่ยแหละถึงว่าเราจะเห็นว่าเป็นน้ำแต่ที่อยู่ใต้น้ำลงไปเป็นแผ่นดินเนี่ยฮะเป็นแผ่นดิน ไอ้ที่อยู่เหนือแผ่นดินมันเป็นน้ำไอ้ที่ลงไปจากแผ่นดินที่เราเห็นเป็นหาดทรายเนี่ยมันอยู่ลงไปข้างล่างเนี่ยจะเป็นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติอะไรก็ตามแต่เนี่ย ก็ต้องดูว่าเมื่อ ลองสังเกตเลยฮะ นายกไม่เคยพูดสักคำว่าจะนำความขึ้นกราบบังคมทูลเกล้าเพื่อรับพระบรมราชวินิจฉัยตอนไหน ไม่มีนะฮะไม่มี แล้ว พอผมตรวจดูกฎหมายก็ปรากฏว่าเมื่อปี 2540 เนี่ยเรามีรัฐธรรมนูญอยู่ รัฐธรรมนูญ ปี 2540 มาตรา 224 บัญญัติชัดนะว่า ถ้าจะทำสัญญากับ ทำสัญญาระหว่างประเทศ มันเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ที่กระทำผ่านทางคณะรัฐมนตรี เมื่อ แล้วนักวิชาการทางกฎหมายระหว่างประเทศท่านยืนยันชัดเจนว่า MOU 2544 เนี่ย เป็นหนังสือสัญญาระหว่างประเทศมีผลเป็นสนธิสัญญา งั้นเมื่อสนธิสัญญา หรือหนังสือสัญญาระหว่างประเทศ MOU 2544 ไม่ได้เข้าขอมติจากรัฐสภาเสียก่อนที่จะไปกระทำเนี่ย ตามภาษากฎหมายระหว่างประเทศ ท่านบอกว่าเป็นอันใช้บังคับไม่ได้แต่ถ้าในภาษากฎหมายอย่างผมง่ายๆฟังให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆมันโมฆะ แล้วท่านยังจะทำกันอยู่ แล้วเป็นการก้าวล่วงพระราชอำนาจด้วยเพราะมันมีบทที่สุ่มเสี่ยงว่าจะสูญเสียอธิปไตยแล้วก็ถ้าตกลงอย่างน้อยก็สูญเสียทรัพยากรของชาติให้ชาติอื่นไปนะ ละเมิดพระราชอำนาจอยู่ตอนนี้ ยิ่งทำก็ยิ่งละเมิดหนักขึ้นหนักขึ้น งั้นคำร้องข้อที่2นี้จึงมีมูล นะฮะมีมูลงั้นศาลก็ผมเชื่อว่าศาลรับข้อแรกก็ต้องรับข้อ2ก็ต้องรับทีนี้ข้ออื่นๆผมชี้ลงไปว่า ผู้ถูกร้องเนี่ยใช้อำนาจในการสั่งการครอบงำ เราจึงได้เห็น <coughs> ข่าวของอัยการช่วงก่อนเมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้วท่านก็บอกว่า ในข้อที่ว่าครอบงำเนี่ยน่าจะเป็นการน่าจะอยู่ในอำนาจ วินิจฉัยหรือว่าอำนาจในการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานของกกต.นะฮะ ทีนี้ผมก็มีบทเทียบในข่าวก้าวไกลเหมือนกัน ผมก็ร้องว่าก้าวไกลเนี่ยกระทำการเป็นปฏิปักษ์ ต่อการปกครองอยู่ กกต. ก็มีหนังสือตอบกลับมาเลยฮะว่าตรวจสอบแล้วไม่พบ การกระทำ ไม่รับคำร้อง เราร้องแล้วนะแต่ไม่รับคำร้องแต่พอเรื่องนี้ถึงศาลรัฐธรรมนูญเห็นไหมฮะ มันยิ่งกว่าปฏิปักษ์ถึงขั้นล้มล้างเลย จนที่สุดกกต.เนี่ยต้องเป็นผู้เขียน คำร้องสู่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองว่า มีหลักฐานควรเชื่อว่าล้มล้างและมีหลักฐานควรเชื่อว่าทำการเป็นปฏิปักษ์เห็นไหมฮะทั้งที่ตีตกคำร้องผมที่ผมไปร้องว่าเป็นปฏิปักษ์ตีตกแล้วนะเห็นไหมฮะ นั่นขนาดตีตกไปแล้วนะ เหมือนกันนะอัยการท่านอัยการสูงสุดท่านก็ไม่ต่างจากกกต.หรอกฮะเพราะท่านตรวจสอบแล้วท่านจะรับไม่รับก็เป็นอำนาจดุลพินิจของท่าน แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือนั่นขนาดตีตกไปแล้วที่สุดศาลก็ยังตรวจสอบแล้วเห็นเหตุ ต้องสั่งว่า เขามีมูลล้มล้างแล้ว ต้องให้หยุดที่สุดก็กกต.ก็ต้องร้องว่าให้ยุบพรรคเห็นไหม งั้น กรณีที่ผมร้องไปเนี่ยผมได้ตรวจสอบแล้วก็ ในคำร้องเราก็มีการ แนบพยานหลักฐาน ด้วยแล้วเพื่อให้ท่านได้ตรวจสอบ อันนี้ครบถ้วนแล้วก็หมายความว่าคำร้องที่ผมทำเนี่ยครบถ้วนบริบูรณ์ตามหลักของการร้องแล้ว มีตัวบุคคลพยานบุคคลพยานเอกสาร ที่เกี่ยวข้องเนี่ยพอเพียงที่จะมีมูลแล้ว ผมเชื่อว่าศาลจะรับครับ
รับ6คำร้องเลยไหมคะหรือว่าจะรับแค่ข้อใดข้อหนึ่งหรือคำร้องใด
นะ คืออย่างนี้ฮะ6คำร้องเนี่ย ที่เราเรียกว่า6คำร้องหรือ6กรณีเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วผม ตั้งใจจะเขียนไว้แค่2ลักษณะเท่านั้นเอง2ลักษณะที่ว่าก็คือกระทำการเป็นการซ้อกร่อนบ่อนทำลาย พระเกียรติยศ และพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นะฮะประเด็นแรกประเด็นที่2คือซ้อกร่อนบ่อนทำลาย ระบบพรรคการเมือง นะฮะนี่ระบบพรรคการเมืองที่เราเห็นเราเห็นภาพอะไรอ่ะ เราเห็นภาพ กรณีของพรรคพลังประชารัฐตอนที่ผมเขียนเนี่ยผมเขียนเรื่องของพรรคพลังประชารัฐนะ แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็พรรคของคุณหญิงหน่อยท่านด้วย แต่พอดูหลักว่าเราจำเป็นจะต้องนำเสนอพยานที่ในเชิงประจักษ์ กรณีของพรรคคุณหญิงหน่อยเนี่ย ยังไม่ชัดเจนมากนักของพรรคของประชาธิปัตย์ก็ยังไม่มีหลักการที่ชัดเจนมากนักแต่มันต่างกับพลังประชารัฐพลังประชารัฐเนี่ย เขาทำหนังสือ ไปถึงพรรคเพื่อไทยไปถึงท่านนายกเพื่อทวงเอาเอกสารที่จะต้องเสนอบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคเขา แล้วเขาอ้างว่าเขาได้ประชุมคณะกรรมการพรรค ตามข้อบังคับ แล้วก็ตามกฎหมายต่างๆเนี่ย การที่จะเสนอโควต้าบุคคลที่สมควรได้รับเป็นรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องเป็นไปตามมติของพรรคนั้นๆเนี่ย แต่ปรากฏว่ากลุ่มที่แตกออกจากพรรคพลังประชารัฐไปเห็นไหมฮะ เราไม่ได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้เห็นมติ ให้เหล่านี้ได้รับการแต่งตั้งไปเป็นรัฐมนตรีเห็นไหมฮะ พลังประชารัฐเขาพยายามสร้าง บริบทให้เห็นว่ามันมีข้อกฎหมายอยู่นะเป็นหนังสือแล้วเขาทำไปแล้ว ฝ่ายพรรคเพื่อไทยทำอะไร ก็มีมติของพรรคตอบว่าไม่ร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐเห็นไหมแต่ก่อนที่ มติพรรคจะออก คุณผู้ถูกร้องไปพูดเสียก่อน แล้วก็มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มารองรับว่าท่านก็เคยได้ยินจากปาก เห็นไหมฮะ พยานบุคคลเกิดมาแล้ว ท่านเองพูดต่อหน้าสื่อที่ตึกชินวัตร3มั้งที่ผมจำได้ สื่อเป็นร้อยท่านก็บอกไม่เอาท่านก็บอกไม่เอาไม่มีต้องไม่มีนามสกุลนี้ ชี้นำไหมอ่ะ เห็นไหมฮะ สุดท้ายกลายเป็นมติพรรคไหม อันนั้นก็เดี๋ยวจะต้องเชื่อว่าศาลก็ต้องตรวจสอบประเด็นนี้ว่าลักษณะคำพูดอย่างนั้นเนี่ยเป็นการชี้นำไหม ถ้าเป็นชี้นำเขาชี้นำด้วยอะไรอ่ะ เขาต้องมีอิทธิพลอะไรบางอย่าง ฉะนั้นคำว่าอิทธิพลเนี่ย ก็ปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยไว้ในคดียุบพรรคไทยรักธรรม ท่านพูดถึงลักษณะของกลุ่มทุนหรือผู้มีอิทธิพลที่เข้าไปครอบงำพรรค ท่านเคยวินิจฉัยไว้ว่าพฤติกรรมของลักษณะไหนเนี่ย อาจเข้าข่ายเป็นการครอบงำพรรคได้ อย่างหนึ่งที่จับสังเกตได้ก็คือว่า เราจะเห็น การไม่โต้แย้งใดๆจากทางพรรคนะฮะ ซึ่งเราก็เห็น ในขณะที่จะเสนอชื่อกลุ่มนั้นที่แตกออกจากพรรคประชาธิปไตยเนี่ย ไม่มีใครโต้แย้งในพรรคเพื่อไทยไม่มีใครโต้แย้งจึงเป็นมติเห็นไหมไม่มีใครโต้แย้ง สมาชิกคนไหนก็ไม่โต้เห็นไหม นั่นน่ะมันเข้าลักษณะหนึ่งแล้ว ส่วนพฤติกรรมชี้นำหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวศาลท่านก็ต้องตรวจ ถ้าเข้า ถ้าบุคคลคนนี้มีอิทธิพล สามารถชี้นำได้ เราจึงเห็นการตอบรับจากกกต.ไงฮะจากที่นิ่งๆเนี่ย พอศาล <coughs> มีหมายข่าวว่า ขอสอบถามท่านอัยการสูงสุดซิ ว่าท่านรับดำเนินการไหมแล้วท่านรับแล้วเนี่ยท่านได้ แสวงหาพยานหลักฐานใดไปบ้างแล้วเนี่ยเราจึงได้เห็นความกระตือรือร้นของกกต.ด้วย เห็นไหมฮะ อัยการก็ทำงานกกต.ก็ทำฮะ มันสอดรับกันมา
อืม พี่ธีรยุทธ์คะอย่าง มันมีอันรายงานของอัยการสูงสุดวันนี้ที่ออกมาบอกด้วยเหมือนกันว่า มันมีการเข้าไปให้บันทึกถ้อยคำอย่างพี่ธีรยุทธ์เข้าไปให้ในฐานะผู้ถูกร้องแล้วแต่ว่าคุณทักษิณในฐานะที่คนที่ถูกร้องอย่างคุณทักษิณนะคะยังไม่ได้เข้าไปให้ปากคำพี่ธีรยุทธ์มองว่ามันจะเป็นมีผลกับเขาในชั้นของศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาด้วย
เบื้องแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางท่านอัยการสูงสุดเนี่ยท่านได้ปฏิบัติราชการแล้วท่านให้โอกาสแล้ว ส่วนการไม่เข้าชี้แจงเนี่ยเป็นสิทธิ์นะฮะแต่การเข้าชี้แจงเนี่ยอาจสุ่มเสี่ยงเป็นโทษกับตัวเองหรือเปล่า นะฮะ เพราะว่าการตอบ ข้อสอบถามหรือซักถาม ของท่านอัยการสูงสุดเนี่ยถ้าไม่เปิดเผยความจริงหรือพูดไม่ตรงกับความจริง มีโทษนะ มีโทษอยู่ นะครับ งั้นฝ่ายผู้ถูกร้องอาจจะกังวลในเรื่องนี้หรือเปล่า จึงไม่ได้เข้าไปหรือเปล่า นะเท่าที่ผมมองนะ แต่ว่าเบื้องแรกก็ต้องบอกว่าเป็นสิทธิ์เบื้องแรกก็ต้องบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาฮะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ท่านก็เพียงแต่สูญเสียสิทธิ์ในชั้นอัยการเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้สูญเสียสิทธิ์ในชั้นศาล เพราะว่าถ้าศาลท่านรับคำร้องแล้วก็เชิญไปให้ถ้อยคำเนี่ย ศาลเคยพูดศาลเคยวินิจฉัยไว้ในคดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยท่านบอกว่าที่พรรคก้าวไกลโต้แย้งมาว่าทางกกต.ไม่ได้ให้สิทธิ์ในการชี้แจงในชั้นกกต.เนี่ย เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมศาลบอกว่าการที่ได้มาชี้แจงต่อหน้าศาลเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าในชั้นกกต.ท่านกำลังหมายความว่า ไม่จำเป็นหรอก จะต้องชี้แจงในชั้นกกต.ด้วย ไหนไหนก็มาถึงศาลแล้วเนี่ย คุณก็พูดกับศาลได้มีอะไรก็บอกศาลเพราะมันไม่ต่างกันหรอกฮะคำชี้แจงอ่ะ เพราะความจริงมีหนึ่งเดียวเนี่ย มันไม่ได้มีความจริงเป็นสองอ่ะงั้นความจริงชั้นกกต.กับความจริงต่อหน้าศาลก็คือความจริงเดียวกันศาลก็รับฟังเท่าไม่ใช่ว่าเอาคุณไม่ได้ชี้แจงตรงนั้นศาลไม่รับฟังเลย คุณจะมาให้การอีกศาลก็จะไม่เชื่อถือคุณไม่ใช่ นะครับ
แสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญก็สามารถที่จะเปิดการไต่สวนได้ถ้าหากผู้ถูกร้องไม่ได้มาให้การในชั้นของอัยการสูงสุด
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ ท่านต้องให้โอกาสครับผมเชื่อว่าท่านจะให้โอกาส
แต่เบื้องต้นเนี่ยคืออย่างวันศุกร์เนี่ยถ้า ท่านศาลรัฐธรรมนูญประชุมกันแล้วไม่รับคำร้องเนี่ยจะมีความผิดเลยไหมคะเพราะว่าอย่างพี่ธีรยุทธก็เหมือนเขียนคำร้องข้างใต้ไปเหมือนเป็นการตีกรอบเหมือนกันว่าในคดียุบก้าวไกลเนี่ย ก็ยังรับคำร้องไว้ได้เลยอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นอำนาจท่านนะฮะว่าท่านจะมีดุลพินิจเป็นอย่างไรนะฮะแต่ มันก็จะเกิดความสงสัยคลางแคลงใจของประชาชนทั้งประเทศ นะฮะซึ่งผมเชื่อว่า ศาลท่านจะไม่ทำเช่นนั้น เพราะว่าผมจากที่สังเกตจากคำวินิจฉัยสองคำร้องในกรณีคุณพิธาก้าวไกลกับกรณียุบก้าวไกลเนี่ย ท่านพยายามสื่อกับประชาชนสื่อกับสังคม เพราะว่าฝ่ายผู้ถูกร้องเนี่ยท่านออกข่าว ใช่ไหมฮะว่าอย่างงู้นอย่างนี้เขามีข้อโต้แย้งนะเขามีข้อสู้อย่างนู้นอย่างนี้ศาลท่านก็ตอบตามข้อโต้แย้งนั้นด้วยเท่ากับว่าท่านพยายามสื่อกับสังคมอยู่ว่า อ๋อที่อาจจะมีความคลางแคลงใจอยู่ว่าเป็นอย่างนั้นไหมมีข้อกฎหมายเช่นนั้นไหมเป็นอย่างนี้ไหมเป็นอย่างโน้นหรือเปล่าท่านก็พยายามสื่อ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจท่านว่า ท่านทำหน้าที่หรือทำงานอยู่แค่ในบัลลังก์และในสถานที่ทำการของท่านท่านไม่มีโอกาสที่จะได้มานั่งอธิบายฮะ นั้นท่านมีวาระเดียวก็คือการสื่อความหมายหรือการทำความเข้าใจกับสังคมผ่านทางคำวินิจฉัย เป็นแค่ตัวหนังสือ และเป็นหนังสือไม่ยาวด้วยต้องสั้นกระชับและเข้าใจง่าย ผมเชื่อว่าท่านจะรับคำร้อง เพราะว่าท่าน อย่างน้อยท่านก็มีโอกาสที่จะได้ทำความเข้าใจกับสังคม อาจจะมีการบิด อย่างนู้นอย่างนี้ท่านก็พยายามจะต้องตะล่อมมันให้เข้าตรงเพราะว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องถือว่าเป็นอรรถาธิบาย เป็นแนวทางในการ เมืองการปกครองอีกรูปแบบหนึ่งท่านจะอธิบายว่าการเมืองการปกครองของไทยที่ถูกต้องนั่นคืออะไรคำว่าล้มล้างคืออะไรอ่ะการกระทำใดที่มันไม่ถูกล่ะการกระทำใดที่มันไม่สมควรล่ะท่านจะให้ตรงนั้นครับผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะพี่ธีรยุทธ์มองกรณีนี้ยังไงบ้างคะยังมีคุณไพศาลพืชมงคลนะคะเขาออกมาเหมือนโพสต์ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ปปชเนี่ยคือมีมติแล้วว่าจะไม่ชี้มูลเรื่องชั้น14ก็คือจะยุติให้เรื่องยุติไปยุติการสอบไปอย่างเงี้ยค่ะเป็นแค่กระแสข่าวลือนะคะพี่ธีรยุทธ์มองว่าถ้าข่าวลือแล้วมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะส่งผลกับคำร้องเรื่องชั้น14ที่พี่ธีรยุทธ์ยื่นไปถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยไหมคะ
ไม่ <coughs> เพราะว่า ก็ไม่ต่างจากกกต.ที่ว่าเห็นไหม ยกคำร้องผมว่าไม่มีมูลนะแค่ปฏิปักษ์ไม่มีมูลนะ แต่ศาลรับเห็นไหมจนที่สุดก็นำมาซึ่งการตรวจสอบว่าเห็นเจตนาที่มันซ่อนอยู่ข้างในท่านใช้คำว่าเจตนาอันซ่อน จึงอาจทำให้ประชาชนหลงไปท่านใช้คำนี้นะ มันสั้นนะแต่ว่านักกฎหมายฟังแล้วจะเข้าใจว่า มันยากมากการที่จะ สอบสวนหรือว่าสอบหาข้อเท็จจริงลงไปจนเห็นนะ ลำพังพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นประชาชนเนี่ยอย่างผมเนี่ยถึงเป็นนักกฎหมายก็เถอะ ก็ไม่ต่างจากประชาชนทั่วไปที่หลายอย่างก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยตาตัวเอง แต่ศาลท่านจะเห็น เพราะผมเชื่ออย่างที่เคยได้พูดไว้หลายครั้งว่าผมเชื่อว่าศาลท่านคือครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ประสบการณ์หลากมิติ ท่านสามารถตรวจลงไปเห็นได้ ถ้าตุลาการท่านถึงให้ ท่านถึงอธิบายไว้ในคำวินิจฉัยของ คุณพิธาว่าศาลได้ให้เวลาถึง60ครั้งในการ ประชุมร่วมกันเนี่ยถึง60ครั้งกว่าจะได้มีคำวินิจฉัยชิ้นนี้ขึ้นมาแสดงว่าท่านตรวจกันอย่างละเอียดทุกแง่ทุกมุมทุกมิติ รับฟังทุกฝ่าย ผู้เชี่ยวชาญว่ายังไง หลักฐานว่ายังไงมาดูแล้วเป็นยังไงบริบทสังคมว่ายังไงท่านดูหมดนะท่านดูหมดผมเชื่อว่าจะมีตรงนั้น